วันนี้นะครับผมจะพาท่านที่มากราบวัดแล้วก็ เข้ามา พาท่านนะครับ ที่ดู YouTube อยู่นะครับ มากราบวัด หาดสวนสุขนะครับ ชุมชนหาดสวนยา ข้างสะพานเสรีประชาธิปไตยนะครับ เป็นชุมชนใหญ่ นะครับ แล้วก็เป็นวัดใหญ่ด้วยนะครับ ที่มีความสำคัญ นะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังก่อสร้างพระอุโบสถหลังใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านเข้ามา ดูภายในบริเวณวัดนะครับ ตามผมมานะครับ ได้ข่าวว่ามีนักศึกษานะครับ เดี๋ยวผมจะไปสอบถามนะครับ มาทำความสะอาดเป็นจิตอาสานะครับ ทำความสะอาด ภายในพระอุโบสถที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ นี่คือสภาพโดยทั่วไปนะครับ ภายใน วัดนะครับ นะครับทางช่างและก็ อาจารย์ครูบาอาจารย์นะครับกำลังก่อสร้างจะทำเป็นกำแพงแก้วนะครับ ซึ่ง ท่านใดที่ดู YouTube อยู่นะครับ อยากจะ ร่วมสร้างกุศลผลบุญนะครับ สร้าง สิ่งต่างๆให้กับพระพุทธศาสนานะครับ ก็สามารถที่จะร่วมบริจาคนะครับ สมทบทุนทนุบำรุงปฏิสังขรณ์ได้นะครับ นะครับ ท่าน หลวงพ่อท่านเจ้าวาดนะครับ ท่านก็มาดูแลการก่อสร้างอยู่นะครับ สร้างกำแพงแก้ว นะครับ
กำลังสร้างกำแพงแก้ว
กำลัง
รอบโบสถ์นี่แหละ
ครับรอบโบสถ์นะครับ
220 เมตรรอบโบสถ์นี่
ครับ
กว้างก็50สูงประมาณเมตร50
จะได้ใส่
นะครับผมจะพาท่านขึ้นมาด้านบนนะครับที่พระอุโบสถที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ วันนี้ เราได้เห็นนักเรียนนักศึกษานะครับจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับ มาช่วยทางวัด ทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาด ซึ่งเป็นจิตอาสานับว่าเป็นกลุ่ม นักศึกษาที่ เป็น ตัวแทนนะครับ และเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับในการ ช่วยเหลือพระพุทธศาสนาอีกทางหนึ่งนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณและก็ดีใจแทนมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับ ที่ได้นำนักศึกษาจิตอาสา นะครับมาร่วมทำความสะอาดนะครับ นะครับ น้องๆนักศึกษา มาช่วยทำความสะอาดวัดวาพระศาสนานะครับ นะครับท่านเห็นใน YouTube ในขณะนี้นะครับอยากจะร่วมสร้างพระอุโบสถหลังใหญ่นี้ก็สามารถที่จะ ร่วมบริจาคได้นะครับ ท่านมาบริจาคได้โดยตรงนะครับกับท่านหลวงพ่อท่านเจ้าวาดนะครับ นะครับ วันนี้ น้องๆมากี่คน
ประมาณ 13 คน
13 คนก่อนเนาะ ก็ดีใจกับชุมชน หาดสวนยานะครับหรือว่าใกล้เคียง ในอำเภอวารินชำราบนะครับ ที่ได้ช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับช่วยกัน ทำให้พุทธศาสนา ยืนยง คง 5,000 ปีนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับ สิ่งที่ควร ยกย่อง เป็นอย่างยิ่งนะครับชุมชนหาดเรานะครับ นี่ทางครูบาอาจารย์ทางท่านหลวงพ่อเจ้าวาดพระเณร นะครับแล้วก็ญาติโยมนะครับได้ช่วยกันนะครับในชุมชนนะครับ วัดสวนสุขนี้นะครับน้ำท่วมทุกปีนะครับขึ้นสูงนะครับโดยเฉพาะช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ บริเวณชุมชนแห่งนี้นะครับน้ำท่วมทุกปีนะครับ และก็วัดนี้ด้วยนะครับวัดสวนสุขนี้ ก็ ท่วมอยู่ตลอดนะครับฉะนั้น ทางวัดก็เวลาสร้างก่อสร้าง อาคารสถานที่ก็ส่วนใหญ่ก็จะยกสูงขึ้นนะครับ แต่ด้วย แรงศรัทธา ท่านหลวงพ่อท่านเจ้าวาดได้พูดไว้นะครับโบสถ์นี้สร้างมาตั้งปี35แล้วนะครับ ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับก็รอจตุปัจจัยพี่น้องประชาชนชาวพุทธนะครับ ท่านเห็นอยู่นะครับอยากจะร่วมสร้างกับพี่น้องชุมชนหาดสวนยาวารินชำราบจังหวัดอุบลนะครับ ก็ ร่วมบริจาคได้โดยตรงที่ท่านหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะครับ ครับสภาพโดยทั่วไปภายในบริเวณวัดนะครับ นี่เป็นศาลาการประเรียนหลังเดิมนะครับที่ก่อนนี้นะครับตอนนี้มีการยกสูงขึ้นเนื่องจากว่าแต่ละปีนั้นมีน้ำท่วมถึงตลอดนะครับ วัดสวนสุขนี้นะครับศาลาการประเรียนนี่นะครับเป็นอาคารหลังเก่าที่ทางวัดยังอนุรักษ์ไว้นะครับสร้างเมื่อพ.ศ. 2503 นานมากทีเดียวนะครับ2503โครงสร้างก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ด้านบนนะครับด้านล่างก็อาจจะเป็นเสาปูน บ้างนะครับ ก็ถือว่าอาคารสร้างมาหลายปี จริงๆนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นอาคารโรงครัวอเนกประสงค์นะครับ ที่ ด้วยปัจจัยญาติโยมนะครับเวลามาทำบุญ นะครับก็จะได้ใช้อาคารนี้นะครับ ประกอบ อาหารเพื่อถวายพระภิกษุสามเณรหรือว่ามีกิจกรรมต่างๆนะครับ ส่วนด้านโน้นก็จะเป็นอาคารอเนกประสงค์แล้วก็เมรุ เผาศพนะครับ ทางเข้าประตูโขงอีกด้านหนึ่งนะครับทางทิศเหนือของวัดนะครับ เดินเข้ามาประมาณสัก10 เมตรนะครับ ท่านก็จะได้ กราบสักการะขอพร นะครับพระสังกัจจายนะครับซึ่ง ขอโชคขอลาภนะครับขอบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ อย่าลืมมาตรงนี้นะครับมาขอพร นะครับ นะครับพาเยือนชุมชนนะครับถนนด้านหน้านี้ก็จะเป็นถนนเทศบาล นะครับ73นะครับ ชุมชนหาดสวนยานะครับ
บ่เสียใจเลย ที่เคยอก หัก เมื่อได้มารู้จัก คนเป็น ตาหักคือเจ้า อ้ายเคยเสียใจ จนต้อง อาศัยน้ำเมา อกหัก จากคนรักเก่า หลายคราวก่อนหาเจ้าเจอ บ่สวยเลิศเลอ แต่มีน้ำใจ ให้เกียรติมาเอาใจใส่ ผู้ชายโลโซนาเซอร์ คนจนบ่สอ เจ้ายังค้นหาความหล่อเจอ แผลเจ็บ จากเรารักเจอ
นะครับข้างสะพานนะครับ
เธอเอา รักแท้เป็นยา ที่ผ่านมา เคยคิดว่าฟ้าดินใจดำ แท้จริงคือฟ้า
อันนี้ก็เป็นชุมชนท่ากอไผ่ด้วยนะครับ
ให้อายช้ำ
ชุมชนท่ากอไผ่ อันนี้สะพานเสรีประชาธิปไตยนะครับริมแม่น้ำมูลนะครับ ตรงนี้ช่วงน้ำท่วมนะครับทุกปีนะครับจะมี <laughs> น้ำท่วมน้ำหลากมานะครับก็ ชุมชนแห่งนี้ได้รับผลกระทบอยู่ทุกๆปีนะครับ ก็น่าเห็นใจนะครับอยู่ติดริมแม่น้ำมูลนะครับ
ที่ผ่านมา เคยคิดว่าฟ้าดินใจดำ แท้จริงคือฟ้าแนะนำ ให้อายช้ำก็คนใช่กว่า ที่เที่ยวอกหัก เพราะอายใจร้อนรักก่อนเวลา มารู้สึกเริ่มเข้าใจฟ้า เมื่อถูกสายตา คอย take care อายเก็บฮักแท้ มาคอยดูแลแผล เก่า หันหลังลาขวดเหล้า เจ็บเหงา ก็เอารักแก้ แต่ที่ยังกังวล ปากที่หน้ามนเจ้าช่วยดูแล ฮักอายขอให้ฮักแน่ อย่าให้เป็นรักแท้ชั่วคราว ใจอายช้ำมาจน
ชุมชนหาดสวนยานะครับหรือว่าชุมชนกอไผ่นี้ก็จะอยู่ใกล้ๆติดกับแม่น้ำมูลนะครับ แม่น้ำมูลนี้ก็เป็น ตรงด้านโน้นนะครับก็จะเป็นวัดสุปัตตนารามวรวิหารท่าน้ำวัดสุปัตนะครับ และก็ สาธารณสุขจังหวัดนะครับ ครับผมยืนอยู่ฝั่ง ชุมชนกอไผ่ชุมชนหาดสวนยานะครับ ฝั่งอำเภอวารินชำราบนะครับ ด้านโน้นก็จะเป็น ท่าน้ำวัดสุปัตนารามวรวิหารนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ และก็ จะมีท่าให้อาหารปลาด้วยนะครับ จะเป็นเขตอภัยทานของวัดนะครับ ซึ่งทางฝั่งนี้นะครับก็มีการสร้างกำแพง กั้นน้ำในระดับหนึ่งนะครับ และก็ เป็นวิวทิวทัศน์ที่ สวยงาม นะครับ ช่วงเช้ากลางวันเย็นนะครับ ก็จะมีคนมานั่งพักผ่อน ติดริมแม่น้ำมูลนะครับ ฝั่งทางอำเภอวารินชำราบของเรานะครับ นี่ครับผมพา ท่านเดินชมนะครับ นะครับทางด้านโน้นก็จะเป็นสะพานเสรีประชาธิปไตยสะพาน200 ปีตลาด เทศบาล3นะครับหรือว่าตลาดใหญ่นะครับ ทางด้าน ข้างวัดสุปัตนารามนั้นก็จะเป็นสาธารณสุขนะครับ ก็ได้มีการสร้างกำแพงกั้น น้ำด้วยนะครับ ทุกวันนี้ก็จะเป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจ ของพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่อยากจะ นั่ง ใต้ต้นไม้ นะครับ อากาศเย็นสบายๆนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นมุมหนึ่งนะครับบันทึกไว้ให้ท่านได้ดูนะครับ ช่วงนี้เดือน กุมภาพันธ์ 2563 ครับ นี่ถนนเทศบาล 74 ซอย 4 วิบูลธรรมนะครับ ยังเป็นชุมชนของหาดสวนยาอยู่นะครับ
ตั้งแต่ได้เจอกันก็เป็นเพราะเธอบอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรียงความส่งอายแต่งคนบรรยายถึงความในใจไม่มี สิบหน้ากระดาษแค่นี้ แต่ที่บน
นะครับถนนเรียบแม่น้ำมูลนะครับ ถนนเรียบแม่น้ำมูลนะครับช่วงน้ำท่วมนะครับทำให้ตรงนี้ชำรุดนะครับ เสียหายหนักเหมือนกันนะครับ ก็คงจะรองบประมาณอยู่นะครับ